สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปชมนะครับ ระบบจอ Android ตรงรุ่นนะครับ รวมถึงระบบอัปเกรดเสียงครับของลำโพง Ground Zero ครับ รวมถึงคันนี้ทำครบเครื่องมากครับ ยังติดระบบโชคอัพไฟฟ้าครับ ฝากระโปรงท้ายครับ ลองดูครับ นี่ครับ เปิดไฟฟ้าเลยครับ เห็นไหมคันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ติดลำโพงตรงรุ่น Ground Zero นะครับ ดูปุ่มนะครับ กดปุ๊บ นะครับ ปิด auto เลยครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปชมกันในรถครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถ BM นะครับ F10 นะครับ ซีรีส์ 5 ตัวปัจจุบันนะครับ ที่ใส่จอ Android ตรงรุ่นนะครับ แบบ HD ครับ รวมถึงระบบอัปเกรดเสียงครับ สังเกตนะครับว่าทุกอย่างลำโพงเข้าช่องเดิมหมดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงกันดูครับ เป็นไงครับ ละเอียดเสียงครบถ้วนครับ แม้ต้องมาใส่แอมเลยครับ คือทุกอย่างเข้าช่องหมด ตอนนี้ครับเสียงกลอง snare เสียงเคาะกลองเห็นไหมครับว่าละเอียดมาก ครับ แผ่นหนังกลองสถานนี่ผมรู้สึกได้เลยครับ และที่สำคัญคือตอนนี้พื้นเท้านี่ครับ สะเทือนเลยครับ อยากให้ทุกท่านมานั่งฟังกันในรถจริงๆครับว่ามันสุดยอดมากครับ ลองอีกสักเพลงครับ เห็นไหมว่าจอตรงรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ control ได้เลยครับ อีกเพลง
那晚风吹来清凉，那月也提起歌唱。月下的花儿都入梦，只有那夜来香，
เป็นไงครับ ลูกคอนักร้อง รายละเอียดเสียง
吐露着
ครบถ้วนครับ
芬芳。
ไม่น่าเชื่อครับว่าไม่ได้ใส่แอมเลยนะครับ
我爱那夜色茫茫，
เปลี่ยนแต่ลำโพงอย่างเดียวครับ หน้าหลังแล้วก็ วูฟเฟอร์ใต้เบาะเท่านั้นครับ
还爱那夜莺齐唱，还有那花儿一般的梦，都闻着夜来香，闻着夜来香。夜来香，我为你歌唱。
เอาอีกสักเพลงครับ อีกสักเพลง ผมบอกได้ฟังได้ดังเลยครับอรรถรสดีมากๆครับ อันนี้คือลำโพงตรงรุ่นนะครับ Ground Zero ใน BMF 10 ครับ
ปล่อยฝนโปรยโปรยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นพาซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้นะ น่ามอง
ครับก็ต้องบอกว่าลำโพงอัปเกรดตัวนี้ครับคุ้มค่ามากๆครับ ท่านที่สนใจก็มาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต โชว์ระบบ Android นะครับตรงรุ่นแบบเร็วๆเลยครับ นี่ครับ ผมขอเปลี่ยนระบบเสียงเป็น AUX ก่อนนะครับ เพราะระบบเสียงของ Android เนี่ยจะเข้าทาง AUX นะครับ แล้วผมกดที่ iDrive ปุ่มนี้ครับ แช่ไว้ครับ นะระบบจะเข้ามาเป็น Android ทันทีครับ นะครับทัชสกรีนไหลลื่นครับเพราะเป็น Quad Core ครับ แล้วก็นี่ครับเข้าแอปพลิเคชันครับ Android ครับ ดูทีวีดิจิตอลก็ได้ครับ เห็นไหมครับโดยใช้รีโมทนะครับติดทีวีดิจิตอลของ Asuka ใช้รีโมทคอนโทรล นะครับเลือกช่องได้เลยครับ นะครับ จากทีวีดิจิตอลแล้วนะครับมาดูครับ Google Map ครับ
รสดีจะเข้าถึงรสชาติทำให้ผักหอมอร่อย หอมจริงๆ
นะครับเราก็สามารถจะ search หาสถานที่ได้เลยครับ นะครับมาที่ Mirage ครับ ถ้าจะมาติดนะครับ Mirage Audio นะครับ นะครับ เห็นไหมครับก็จะเจอได้เลยครับ Mirage Audio นะครับ ก็ง่ายมากๆครับ
นะ ฝนมันจะตกไปรออยู่
หรือว่าจะสั่งแบบเสียงก็ได้นะครับ Mirage Audio
เชื่อไหม สเปรย์หอมที่ใช้มีแอลกอฮอล์อาจทำผิว
เห็นไหมครับ
คล้ำ
Mirage Audio ขึ้นเลยครับ แล้วก็เราก็กดนำทางได้เลยครับ
ที่มีแอลกอฮอล์ทำคล้ำเสีย
เห็นไหมครับง่ายมากๆครับ
0% แอลกอฮอล์
ก็ดูนะครับจาก
ดุจไข่มุก
Google Map นะครับ
Pearl and Beauty การิเยอร์ซากุระไว้ทา
พอดีมือผมไปเลอะกาวร้อนครับเลย
คล้ำ
ทัชสกรีน
โปรแกรมการนิเยอร์ซากุระไว้ล้างหน้ายึดโต
ติดนิดนึง นะครับ MX Player ได้ด้วยครับ
กระชับทันทีผิวอ
นี่ครับ ดูช่องหนัง เห็นไหมครับ แต่ MX Player ครับก็ นะครับไปได้เลยครับที่ ทั้งจุกนะครับการฟังเพลงออนไลน์ครับจุกนะครับ หรือ YouTube ได้เลยครับ
ร้ายไม่หยุดจนแห้งแตก
มาที่ YouTube ครับ
ใหม่เอลแซป Total Repair 5
นี่ครับ ก็จะดูหนังได้เลยครับ
อุ๊ยหน้าแดงด้วยเนี่ยหลอกอะไรก็หลอกได้แต่หลอกหัวใจไม่ให้รักหลอกไม่ได้นะคุณ
YouTube ครับ
คุณช่วยผมหาวิธีให้ผู้หญิงอีก4คนออกไปจากชีวิตของผมด้วยวิธีละมุนละม่อม
YouTube ครับ
ฉันรู้ ควรรักเธอ
ก็ดูได้ตามช่องที่เราต้องการเลยครับ นะครับ นอกจาก YouTube แล้วนะครับก็ จุกครับ ลูกเล่นจุกนะครับ ฟังเพลงออนไลน์ครับ ด้วยระบบ HD นะครับ ครับนี่ก็คือความสุดยอดของจอ Android ครับรวมถึงระบบลำโพงตรงรุ่น BM นะครับ F10 เราก็ทำได้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับก็ขอเชิญได้ครับที่ Mirage Audio ครับหรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 0866249514 ครับ ตอบได้ทุกคำถามนะครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ